ใครที่มีปัญหาเรื่องไต หรือคนในครอบครัวเป็นโรคไต คงปวดหัวกับเรื่องกินอะไรได้ไม่ได้แน่นอน วันนี้มาเคลียร์ให้ชัดเจนไม่งงอีกต่อไป จริงๆ แล้วการดูแลไตไม่ได้ยากเหมือนที่คิด แต่ต้องรู้จักแยกแยะอาหารให้ถูกต้อง มาดู เจ็ด หมวดอาหารที่ต้องรู้กัน หมวดที่ หนึ่ง เนื้อสัตว์และโปรตีน เรื่องโปรตีน คนไตไม่ดีต้องระวัง แต่ไม่ใช่งดเลย เพียงแต่เลือกกินอย่างฉลาด กินได้คือไข่ขาว เนื้อปลา เนื้อไก่ หมูติดมัน น้อยๆ แต่จำกัดปริมาณวันละ สามถึงสี่ ชิ้นเท่านั้น หลีกเลี่ยงคือ เครื่องใน ตับ หัวใจ ไตหมู เพราะมีฟอสฟอรัสสูง รวมทั้งปลาป่น กุ้งแห้ง หมึกแห้ง พวกนี้เค็มเกินไป หมวดที่ สอง ผักใบเขียว เรื่องผักนี่แตกต่างจากคนปกติมาก ผักที่กินได้ เช่น ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี หน่อไผ่ แตงกวา มะเขือเทศ แต่ต้องลวกก่อนกินเพื่อลดโพแทสเซียม ผักที่ต้องระวังคือ ผักโขม ผักบุ้ง ผักกาดต่างๆ มะละกอดิบ พวกนี้โพแทสเซียมสูง หัวใจอาจเต้นผิดปกติได้ หมวดที่ สาม ผลไม้ ผลไม้หวาน อร่อย แต่คนไตไม่ดีต้องเลือกกิน กินได้คือแอปเปิลองุ่น สตรอเบอรี่ แต่ต้องปอกเปลือกออกและกินแค่วันละหนึ่งผล หลีกเลี่ยงคือ กล้วย ส้ม มะม่วง ทุเรียน มะพร้าวอ่อน เพราะโพแทสเซียมสูงมาก หมวดที่ สี่ ธัญพืชและแป้ง ข้าวกินได้ปกติ แต่ควรเป็นข้าวกล้องดีกว่า ขนมปังธรรมดาก็ไม่เป็นไร แต่ระวังขนมปังโฮลวีต งาดำ ถั่วต่างๆ พวกนี้ฟอสฟอรัสสูง หมวดที่ ห้า นมและผลิตภัณฑ์นม นมจืด นมเปรี้ยว ไอศครีม ชีส ทุกอย่างที่ทำจากนมให้หลีกเลี่ยง เพราะฟอสฟอรัสสูงมาก ถ้าอยากได้แคลเซียม หันมากินปลาเล็กปลาน้อยแทน เช่น ปลาซาดีน กะปิ แต่นิดเดียวนะ หมวดที่ หก เครื่องดื่ม น้ำเปล่าดื่มได้ แต่ต้องจำกัดวันละประมาณ สี่ถึงหก แก้ว ถ้าไตทำงานไม่ดี ดื่มน้ำมากเกินไป บวมได้ หลีกเลี่ยง กาแฟ ชา โซดา น้ำผลไม้ น้ำกะทิ พวกนี้มีโพแทสเซียมสูง หมวดที่ เจ็ด เครื่องปรุงรส เรื่องเค็มนี่สำคัญมาก เกลือ น้ำปลา ซอสต่างๆ ลดลงครึ่งหนึ่งจากปกติ ใช้สมุนไพรปรุงรสแทน เช่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หัวหอม แต่อย่าใส่เยอะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการกินให้สม่ำเสมอ ไม่กินมื้อนี้มากเกิน มื้อถัดไปงดเลย แบบนั้นไตจะทำงานหนักผิดปกติ ลองเริ่มจากการจดบันทึกอาหารที่กินแต่ละวัน จะได้รู้ว่าตัวเองกินอะไรเกินหรือขาด แล้วค่อยปรับปรุง แล้วท่านผู้ฟังมีเทคนิคดูแลไตแบบไหนที่ได้ผลบ้าง ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์นะ เผื่อเป็นไอเดียให้คนอื่นได้ลองทำตาม